ครับแล้วก็มาถึงช่วงคำถามคำตอบกับผลิตภัณฑ์ Operation บิม นะครับกับท่านรองศาสตราจารย์ดรอภัยปั้นทองกันในช่วงนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นคำถามของคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ส่งมาทาง
ค่ะ
member at bim ร้อย dot com นั่นเองนะครับก็จะเป็นคำถามทั่วไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Operation บิม นะครับซึ่งคำถามแรกเนี่ยถามเกี่ยวกับเรื่องของอาการที่มีความแตกต่างกันเช่นบางคนบอกเป็นภูมิแพ้มีอาการข้ออักเสบ
ค่ะ อือหือ
ก็ได้รับประทานผลิตภัณฑ์ของเรานะครับทั้งสูตรสีเขียวเอ่ยสูตรสีชมพูเอ่ยบางคนบอกทาน
อือหือ
สองสาม วันเห็นผล
ค่ะ
บางคนต้องทานทีแบบสองเดือนสามเดือนเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
เอ่ออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละคน พื้นฐานของระบบภูมิคุ้มกันของแต่ละคน
อือฮึ
นะฮะเอ่ออย่างสาเหตุของอาการต่างๆเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุล
ครับ
ทีนี้ไอ้การไม่สมดุลของที่ว่าเนี่ยมันมากหรือมันน้อย
ซึ่งไม่มีอะไรบอกได้
ซึ่งไม่มีอะไรบอกได้
อืม
บางคนอาจจะร่างกายแข็งแรงดี
ครับ
มันอาจจะผิดปกติไปเพียงเล็กน้อยเพราะฉะนั้นการตอบสนองมันก็จะเร็ว
ครับ อือฮึ
ใช่ไหมฮะ ทานไป สองสาม วันก็เออรู้สึกดีขึ้นละ
อ่าฮะ
แต่บางคนที่ระบบภูมิคุ้มกันเขา ผิดปกติไปเยอะ
ครับ
มันไม่สมดุลมากๆเลย แล้วก็อาจจะเป็นมาเป็นเวลานานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อ่าฮะ
อันนี้ก็ต้องใช้เวลา
ซึ่งแต่ละคนจะมีต้นทุนร่างกาย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เอ่ออาการของโรคความรุนแรงก็
ก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกันค่ะ
ไม่เหมือนกันอีกเอ่อหรือบาง
ความ ความแข็งแรงของร่างกาย สิ่งแวดล้อม
อ่าฮะ
อาหารการกิน
ครับ
ความเป็นอยู่ สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆ พวกนี้มันมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันทั้งนั้น
หรือแม้กระทั่งปริมาณในการรับประทาน
ใช่
ที่แตกต่างกันด้วย
ใช่ บางคนอาจจะทานเพียงวันละหนึ่งเม็ดแต่บางคนอาจจะทานเช้าสองเย็นสองวันละสี่มันก็แตก
ครับ อือฮึ
มันก็ให้ผลแตกต่างกันละ
เอาแต่ถ้าในกรณีที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้โดยตรง
ค่ะ
รับประทานผลิตภัณฑ์ของเราอย่างน้อยควรจะมีปริมาณยังไงไหมฮะอาจารย์
คืออย่างน้อยต้องสองเม็ด ถ้าแพ้อากาศธรรมดา สมมุตินะ เขาเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศธรรมดาเนี่ย
อ่า
วันละสองเม็ดอาจจะเพียงพอ
ครับ
แต่ถ้าเป็นมานานและอาการรุนแรง
อืม
บางทีสองเม็ดไม่เพียงพอ อาจจะต้องทานสี่
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแล้วแต่อาการด้วย
คือถ้าบางคนไม่แน่ใจกังวลมากๆกลัวว่าอาการรุนแรง
หาโทรถามได้ ค่ะ
สามารถรับประทานในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆได้ไหมครับ
เอ่อเราเคยมี testimonial ทานจนวันหนึ่งถึงสิบสองเม็ดนะคะ
อืม
แต่ในฉลากเนี่ยเราจะเขียนหนึ่งถึงเก้า
ครับ
ซึ่งเราคิดว่า เก้าเม็ดเนี่ยมันเพียงพอละ
อือฮึ
ที่จะปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
นะคะ เอ่อเคยมีคนทานวันละสิบสองเม็ดก็ไม่เห็นเป็นไรนะคะ
เอ่อไม่มี
นะคะเพราะ
การเกินปริมาณ
ไม่มีเพราะว่ามันคืออาหาร
ครับ
สิ่งที่เรารับประทานที่อยู่ในแคปซูลนะคะ
อืม อ่า
มันเป็นอาหารทั้งนั้นเลย
กรณีของคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
มีทั้งเบาหวานด้วยเป็นข้อเข่าเสื่อมด้วยซึ่ง สองอาการเนี้ยจะมีสูตรในการรับประทานแตกต่างกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะคือ ถ้าเป็นเบาหวานเราจะเน้นสูตรเบาหวานใช่ไหมคะถ้าเป็นข้อหาข้อเข่าเราก็จะเน้นสูตรข้อเข่าก่อน
สีฟ้า ก็คือสีชมพู
ค่ะ ทีนี้จะเห็นว่าสูตรไหนก็ตามไม่ว่าสูตรสีเขียวสีฟ้าสีชมพูสีส้ม
อืม ครับ
สูตรมันถ้าคุณไปดูข้างกล่องมันจะเหมือนกันหมดเลยเปอร์เซ็นต์ของวัตถุดิบที่เราเอามาใช้เพราะฉะนั้นฤทธิ์ของมันก็จะคล้ายคลึงกัน
อ๋ออ่าฮะ อือหือ
นั่นก็คือมันจะใช้ได้ทั้งเบาหวานข้อเข่า ภูมิแพ้ กรดไหลย้อนอะไรเนี่ยได้หมดเลย
อืม อือหือ
แต่ทำไมเราถึงมีสูตรสีฟ้ากับสีชมพูขึ้นมาอันนี้เพื่อเราจะให้อาการนั้นมันบรรเทาเร็วขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้น อาจจะต้องถามตัวเองว่าตอนนี้อยากจะให้อาการไหนหายไปก่อน
อ๋อ
อย่างบางคนเป็นเบาหวานเป็นข้อเข่าแต่เบาหวานเนี่ยสามารถควบคุมได้ด้วยยาหมอ
ครับ
น้ำตาลลดลงเป็นปกติ
อือหือ
นะคะโดยยาของหมอแต่ตอนนี้คุณปวดเข่า
อืม
คุณก็ใช้สูตรสีชมพูก่อน
บรรเทาอาการปวดเข่าก่อน
ค่ะ ค่ะซึ่งมันก็จะช่วยเบาหวานด้วยไม่ใช่ไม่ช่วย
อ่ะมาคำถามต่อมาครับเป็นเรื่องของเบาหวานอีกเหมือนกัน
ค่ะ
เรื่องของค่าระดับน้ำตาลหลังอดอาหารกับค่าน้ำตาลสะสม อันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านถามมาว่ามันคืออะไรและมันแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์
อือฮึ ถ้าค่าน้ำตาลหลังอดอาหารที่เราเรียก fasting blood sugar เนี่ยนะคะ
ครับ
มันเป็นค่าที่บอกถึงปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดในวันนั้นๆวันที่เราวัด
อ๋อเพราะโดยปกติ
ค่ะ
ที่เราจะไปตรวจสุขภาพจะมีการเจาะเลือด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือแบบนี้
ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นค่าน้ำตาลสะสมค่าน้ำตาลเฉลี่ยสะสมเนี่ยนะคะ
ครับ
มันเป็นค่าที่ น้ำตาลในเลือดเนี่ย มันจะไปรวมตัวกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง
อืม
นะคะ แล้วเมื่อถ้าน้ำตาลยิ่งสูง
ครับ
ค่านี้มันก็จะยิ่งสูง
ครับ
แล้วค่าเนี่ยมันจะอยู่นานมันมันจะเป็นค่าที่วัดระหว่างสี่สัปดาห์ถึงสิบสองสัปดาห์
อืม
เราถึงเรียกเป็นค่าน้ำตาลสะสม
สะสม
คือมันจะอยู่นานเท่ากับอายุของเม็ดเลือดแดง
อืมก็คือสี่สัปดาห์ถึงสิบสองสัปดาห์
ซึ่ง ค่ะซึ่งค่าเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากกว่า
ครับ
สำหรับผู้ป่วยที่ชอบ กลัวหมอดุ
อ๋อพรุ่งนี้จะตรวจ
นะคะคือ เพราะปกติหมอหมอเขาจะนัดตรวจทุกสองถึงสามเดือน
วันนี้ก็งด ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะไปตรวจพรุ่งนี้วันนี้ก็งดแป้งงดน้ำตาลทุกอย่างเลยกินแต่ผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ มันก็ลด
มันก็ลดอพอไปวัดน้ำตาลก็ปกติ
อ่า
แต่ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้สองสามเดือนที่ผ่านมาก่อนที่จะไปวัดเนี่ย
ครับ
กินอะไรมาก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดทั้งแป้งทั้งน้ำตาลเพราะฉะนั้นหมอเขาจะตรวจค่า
อืม น้ำตาลสะสม
น้ำตาลสะสมที่เราเรียกว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยเพราะอันนี้มันจะบอกได้ว่าเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณกินยังไง
ครับ อืม อือหือ
นะถ้าค่านี้มันสูง ก็แปลว่าคุณไม่ได้อดอาหารหรือไม่ควบคุมอาหารจริงหรอก
คือพฤติกรรมยังไม่ได้แบบว่า
อ่า
ดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น
ใช่ฮะ
แล้วค่าน้ำตาลหลังอดอาหารนี่ควรจะอยู่สักเท่าไหร่ครับอาจารย์
เอ่อจริงๆของฝรั่งเนี่ยฝรั่งตัวโตเนาะ
ครับ
เขาก็ใช้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร
อือฮึ ครับ
แต่ถ้าเป็นคนไทยเขาจะเอาประมาณหนึ่งร้อยสิบ
ร้อยสิบก็พอ
ค่ะ ส่วนค่าน้ำตาลสะสม
สะสม
โดยปกติคนปกติก็ไม่ควรเกิน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเบาหวานแล้วก็กินยาควบคุมอยู่เขาก็อนุโลมให้ถึงได้ไม่ควรเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ๋อคือ
นะคะ
หกจุดห้า นี่ในคนปกติ
คนปกติ
ไม่ควรเกินนี้แต่ถ้าป่วยเป็นเบาหวานอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ควรเกินเจ็ด
เจ็ดจุดห้า
ไม่ควรเกิน เจ็ดจุดห้าหรือรักษาระดับให้ใกล้เคียงนี้
ค่ะ ค่ะถ้าสมมุติมันเยอะกว่านี้ก็แปลว่าไอ้สองเดือนที่ก่อนคุณจะมาพบแพทย์นะคุณทานสเปะสปะไปเรื่อยแล้วล่ะ
อ่า ครับ คือถ้าคนที่ต้องการตรวจสุขภาพแบบละเอียดสามารถ เอ่อบอกความประสงค์นี้กับคุณหมอได้ไหมครับว่าผมขอตรวจน้ำตาลสะสม
อ๋อหมอหมอเขาจะตรวจอยู่แล้วค่ะสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
อ่ะหมายถึงว่าถ้าคนที่ตรวจสุขภาพปกติทั่วไปนะฮะ
ถ้าคนปกติอ๋ออันนี้ต้องขอตรวจเอง
อื
อ่า
มนะฮะซึ่งก็มีผลไหมฮะ
ค่ะ ก็ถ้าเราไม่ได้เป็นเบาหวานอะนะ
ครับ
ค่านี้มันก็จะปกติอยู่แล้ว
อืมไม่เกินหกจุดห้า
ค่ะไม่เกิน หกจุดห้า
อ่าฮะแต่ถ้าป่วยเป็นเบาหวานมันก็จะเกินไป
ค่ะ อ่าเพราะว่าน้ำตาลมันจะสะสมในเลือดเนื่องจากเซลล์เอาไปเข้าไปใช้ไม่ได้ถูกไหมฮะ
เจ็ดจุดห้า นี่หมายถึงว่าเกณฑ์ของเบาหวาน
อ่า
แต่ถ้าสูงเท่าไหร่ถึงถือว่ารุนแรงแล้วอันตราย
คือเกิน เจ็ดจุดห้า ก็ไม่ดีแล้วอะค่ะอย่างฝรั่งอาจจะให้ถึงแปดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ โอ้ก็อันตรายนะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าการตรวจเรื่องของเบาหวานเนี่ยจะมีผลต่อหลายๆอาการหลายๆอวัยวะด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันจะมีผลต่อ การ ปรับขนาดยาของหมอด้วย
ครับ
แล้วก็มันอาจจะมีผลตามมาผลที่จะไปมีผลต่อระบบประสาทตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
เกี่ยวกับแผลที่จะเกิดขึ้นอะไรพวกนี้มันจะมีผลหลายอย่าง
ครับ แล้วในกรณีเดียวกันเนี่ยผลิตภัณฑ์ Operation บิม ของเรา ผลิตจากมังคุด
ค่ะ
ถั่วเหลืองงาดำฝรั่งซึ่งจริงๆเป็นผลไม้
ค่ะ ค่ะซึ่งมันก็มีแป้ง
มันก็มีแป้งมีน้ำตาลอยู่
ค่ะ แต่เราสกัดนะคะเราไม่ได้เอาแป้งออกมา
อ๋อ
ไม่ได้เอาน้ำตาลออกมา
คนที่เป็นเบาหวานก็สามารถรับประทานได้
ก็ทานได้ ค่ะ
ไม่มีการเพิ่มของน้ำตาลใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีค่ะ
ซึ่งรวมไปถึงน้ำมังคุดด้วยไหมครับ
น้ำมังคุดนี่มันจะมีแป้งอยู่
อืม
แล้วก็มีน้ำตาลธรรมชาติอยู่
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานเนี่ย ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงหน่อยน้ำมังคุด
อ่าเราไม่แนะนำอ่านะครับก็เลือกรับประทานเฉพาะที่เป็นแคปซูลแล้วกันนะครับ
นะคะไม่แนะนำ ค่ะ ค่ะ
ปริมาณหรือว่าวิธีการรับประทานก็ปรึกษาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามาถึงวิธีการรับประทานผลิตภัณฑ์ของ Operation บิม
อือฮึ
อาจารย์พูดเสมอว่าให้รับประทานตอนท้องว่าง
ค่ะ
หรือก่อนอาหาร
ค่ะ
ก่อนอาหารนี่กี่นาทีแล้วท้องว่างที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงช่วงเวลาไหนได้บ้าง
เอ่อ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง
ถ้าตื่นเช้ามา
ทานได้เลย
ก่อนรับประทานอาหารเช้าเนี่ย
ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง
ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะฮะก็เหมือนกับยาหรือเปล่าฮะอาจารย์
ค่ะ ก็คล้ายๆยา
แล้วถ้าเกิดคนที่ต้องทานยาไปด้วยทานพร้อมกันได้ไหมฮะ
ก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ค่ะ
อ่าก็คือครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงถือว่าเป็นก่อนอาหาร
ค่ะ
แล้วที่บอกว่าท้องว่างนี่คือ
ก็ช่วงนี้แหละค่ะ
อื
เพราะเพราะว่าเราตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะ
ม ครับ
ในร่างกายยังในท้องยังไม่ได้ทานอาหารอะไรเลยก็เป็นช่วงท้องว่าง
อืม
ทีนี้ถ้าหลังอาหารเย็นอย่างเงี้ยเราก็บอกครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยประมาณสักสองชั่วโมงครึ่ง
ครับ มันจะย่อย
ถึงสามชั่วโมงมันก็ผ่านไปที่ลำไส้แล้ว
อ่าฮะเพราะฉะนั้นคือจะทานหลังอาหารเช้าก็ควรจะทิ้งเอาไว้สักสามชั่วโมง
นะ สองชั่วโมงก็ได้ค่ะ
ประมาณสองชั่วโมงสามสองชั่วโมง
ค่ะ ค่ะถ้าลืมทานตอนตอนเนาะตอนตอนก่อนอาหาร
นะครับ หรือจะเป็นมื้อไหนของวันก็ได้
ใช่ค่ะ
ควรจะทิ้งเอาไว้สักประมาณสองชั่วโมง
ค่ะ
นะครับก็จะถือว่าเป็นท้องว่าง
ค่ะ ค่ะ
มันมีผลยังไงบ้างครับอาจารย์เวลาที่รับประทานตอนท้องว่าง
ก็คือการดูดซึมมันจะได้มากกว่า
อืม
อย่าลืมว่าถ้าเรากินอาหารด้วยคือโดยปกติเนี่ยอาหารเสริมเนี่ยเขาจะบอกว่าทานพร้อมอาหาร
อ่าฮะ
เพราะมันก็คืออาหารถูกไหมแต่ว่าถ้าเราทานพร้อมอาหารเนี่ยที่พื้นที่สำหรับดูดซึมมันต้องไปแย่งกับอาหารถูกไหมฮะ
ครับ อืม
งั้นพื้นที่ดูดซึมของผลิตภัณฑ์มันก็น้อยลง
อือฮึ
มันก็มันก็คงจะถูกดูดซึมจนหมดละแต่มันจะช้า
โอ้ฮะก็คือไม่แนะนำอ่ะว่าว่าจะต้องทานพร้อมอาหาร
นะ อ่า ถ้าทานตอนท้องว่างมันก็จะเร็วขึ้น
จะได้ประสิทธิภาพ
ค่ะ
มากกว่า
ค่ะ
อ่าฮะซึ่งไม่มีผลในการที่กัดกระเพาะ
ไม่มี
เสาะท้อง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะค่ะ